กันนะ
เอาไปจับงูตรงนั้น
ครับ Alright,
โอ้ย
it's too quickly and easy to catch the king cobra like this, right?
โอ้โห โอ้โห จับมือด้วยมือ เปล่าครับ
But ประเทศไทยเรามีงูอยู่ทั้งหมดประมาณ 240 ชนิดนะครับ แต่เป็นงูพิษ 6 ชนิดเท่านั้นนะครับ โดยเจอในทะเล 30 ชนิด แล้วก็บนบกอีก 30 ชนิด วันนี้เราสาธิตการจับงูได้ชมกันมีงูพิษ งูไม่มีพิษหลากหลายชนิดเลยนะครับ ที่นำมาให้ด้วยได้ชมกันณลานข้างหน้าแห่งนี้ครับเดี๋ยวก็ขอเสียงปรบมือให้กับงูตัวแรกด้วยนะครับ
โอ้ยมาเย่
This
โอ้โห
is the longest venomous snake in the world, the king cobra. งูจงอางครับ สำหรับงูจงอางป่าเท่านั้นในป่าดิบชื้นเขตร้อนทั่ว ทุกภูมิภาคของประเทศ งูจงอางกินงูขนาดเล็กเป็นอาหารนะครับ ตัวเขาเนี่ยก็เป็นงูที่ควบคุมประชากรของงูอีกทีนึง
โอ้โหมันชูคอด้วย
พฤติกรรมของงูจงอางนะครับ เมื่อถูกรบกวน
โอ้ย
ตัวเขาก็สามารถชูคอยกลำตัวได้1 ใน 3ของความยาวลำตัวแผ่แม่เบี้ยที่ยาว
ตัวโตมากครับเนี่ย
แคบเวลาฉกกัดฉกกัดติดแน่นนะครับ เพราะว่าจะได้ปล่อยพิษที่เหนียวหนึบไปสู่เหยื่อทั้งหมด ก็ลักษณะผ่านแกคอล็อกนะครับ แล้วก็พิษเนี่ยก็ออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทครับ เบื้องต้นเลยผู้ป่วยก็จะเกิดอาการหนังตาตก กันนะ
เอาไปจับงูตรงนั้น
ครับ Alright,
โอ้ย
it's too quickly and easy to catch the king cobra like this, right?
จับ มือด้วยมือ เปล่าครับ
But do not try this by yourself.
จับมือด้วยจับงูด้วย มือเปล่า
Do not try this at home or any place. Our staff message for ลงทำการจับงูแบบนี้
โอ้โห
ห้ามลอกเลียนแบบโดยเด็ดขาดนะครับ น้องๆ เป็นความสามารถของเจ้าหน้าที่ของเรานะครับ
Okay. นี่นะครับ ทางพี่เขาบอกนะครับว่าห้ามลอกเลียนแบบนะครับ
ก็ขอบคุณงูจงอางด้วยนะครับ Thank you,
ขอบคุณครับ
the king cobra.
ตัวใหม่มารอแล้ว
Here we go for the second one. Another venomous snake, Siamese cobra or monocelot cobra. งูเห่าครับ ที่เราเรียกว่างูเห่าก็เพราะว่าลักษณะพฤติกรรมของเขา เมื่อเวลาที่เขาถูกรบกวนเจอเหยื่อหรือว่าเจอศัตรูเนี่ยเขาก็สามารถส่งเสียงขู่ใส่เหยื่อใส่ศัตรูได้เสียงดัง
อุ้ย อุ้ยอุ้ยสองตัวด้วยโอ้
พบงูเห่าอาศัยอยู่ในพื้นที่ราบลุ่มพื้นที่ทำการเกษตร
อืม
โดยพบการกระจายอยู่ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศนะครับ ตัวเขาเนี่ยกินหนู Siamese cobra is neurotoxic. It act on nervous system like king cobra.
โอ้ย
It cause
บ๊ายบาย
มาดูว่าเจ้าที่เราจะเอางูเห่าทั้งสองตัวกลับไปพร้อมกัน
โอ้จะจับยังไงอ่ะ
ด้วยวิธีการใดกันนะครับ
อืม โอ้ยโหยกหางเลยอ่ะโอ้โห
Alright, thank you. ขอบคุณครับ
เอ้ยครับ
เรียกว่างูสามเหลี่ยมเพราะว่าลักษณะกระดูกสันหลังยกตั้งเป็นสันสามเหลี่ยมชัดเจนตลอดแนวความยาวของลำตัว
Okay.
พวกเขาอาศัยอยู่ในพื้นที่ชุ่มชื้นใกล้แหล่งน้ำกินงูน้ำเป็นอาหารนะครับ ตัวเขาก็มีพิษที่ออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทเหมือนงูเห่าและงูจงอางนะครับ แต่พิษไม่ทำลายเนื้อเยื่อก็คือไม่เกิดเนื้อตายเนื้อเน่าในบริเวณที่กัดแต่ว่าก็จะเสียชีวิตเพราะอาการทางระบบประสาทอย่าง งูสามเหลี่ยมนะครับ ก็เป็นงูที่มีสีเหลือง และดำครับ ลายเนี่ยตัดสลับใกล้เคียงกันหางกุดด้วยนะครับ ก็จดจำลักษณะแล้วก็สีสันของเขาเดี๋ยวเรามาดูงูตัวต่อไปเพื่อเปรียบเทียบกับงูสามเหลี่ยมกันนะครับ ก็ขอบคุณงูสามเหลี่ยมด้วยครับ Thank you for the rabbit.
อ่า
Okay.
ตัวนี้ดูน่า กลัวกว่าตัวเมื่อกี้เยอะเลย
Coiled tail งูปล้องทอง มีพื้นลำตัวเป็นสีดำตลอดทั้งความยาวของลำตัว มีเพียงขีดสีเหลืองตามลำตัวเท่านั้นและหางเรียว ตัวเขาเป็นงูที่พบเฉพาะภาคใต้นะครับแนวป่าชายเลน งูเกาะทั้งสองฝั่งทะเล ริมลำธารข้างน้ำตก แต่ว่าพบภาคใต้เพราะมันกินหนูกบแล้วก็กิ้งก่าเป็นอาหาร งูปล้องทองนะครับ เป็นงูที่มีเขี้ยว แต่ว่าเขี้ยวจะอยู่บริเวณด้านหลังขากรรไกรบน เราจัดว่าเป็นกลุ่มงูเขี้ยวหลัง เป็นพิษอ่อน คือถ้าเขากัดเราเกิดอาการปวดบวมคันไม่อันตรายเหมือนกับกลุ่มงูเขี้ยวหน้า ซึ่งคือกลุ่มงูเห่า งูจงอาง กลุ่มงูสามเหลี่ยม กลุ่มงูเขียวหางไหม้งูกะปะ งูแมวเซา มีพิษอันตรายถึงชีวิต งูปล้องทองเป็นงูเขี้ยวหลังก็จริง หรืองูชนิดอื่นๆที่ไม่มีพิษก็จริง เราก็ต้องระมัดระวังงูทุกชนิดนะครับ ขอบคุณงูปล้องทองด้วยนะครับ Thank you
ครับ ไปอีกแล้วผ่านไปอีกหนึ่งตัวครับโอ้โห
เจอกันครับ ไอ green pit viper น้องๆรู้จักงูตัวนี้กันไหม งูอะไรครับ
งู งูเขียว
งูเขียวหางไหม้ตาโตนะครับ ก็ประเทศไทยเราเนี่ยก็จะมีงูอยู่ในกลุ่มงูเขียวหางไหม้ประมาณ 10 ชนิดด้วยกัน งูเขียวหางไหม้ตาโตเป็นชนิดที่พบได้บ่อยนะครับ ก็พบเขาอาศัยอยู่บนต้นไม้หรือว่าบนพุ่มไม้เป็นหลัก
โอ้ย <laughs>
แล้วก็เขาก็จะ
เดี๋ยว
เดินลงสู่พื้นดินเพื่อล่าหนูหรือกบเป็นอาหาร In Thailand also it's today, so be careful this one.
เริ่ม ขยับแล้วครับตอนนี้ ชูคอแล้วชู
Right, thank you for the pit viper.
คอแล้ว ไปแล้ว
งูสิงหางลายเป็นหนึ่งในกลุ่มงูไม่มีพิษที่เจอได้บ่อยนะครับเราจะพบเขาอาศัยอยู่
อ๋องูสิงหางลายเมื่อกี้ไง
ในพื้นที่ราบลุ่มแล้วก็พื้นที่ทำการเกษตร
ครับ
โดยพบการกระจายอยู่ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ ตัวเขาเนี่ยเป็นงูที่กินหนูเป็นอาหารนะครับ ซึ่ง หนูก็เป็นสัตว์ที่ไปชอบทำลายผลผลิตทางการเกษตรนะครับ เกษตรกรก็จะเห็นบ่อย คนไทยเราเจองูแน่นอนเรามักตีงูไว้ก่อน ตีจนงูตายบางท้องถิ่นก็นำงูมาบริโภคด้วยนะครับ ประชากรของงูในธรรมชาติลดลงไปเยอะ และการบริโภคงูเนี่ยผิดสุขลักษณะนะครับอวัยวะภายในมีไข่พยาธิปรสิตเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็ทำให้ตัวเขาในปัจจุบันก็ถูกขึ้นเป็นบัญชีสัตว์ป่าคุ้มครอง แล้วก็ จริงๆก็มีประโยชน์ต่อระบบนิเวศและก็ห่วงโซ่อาหารกับงูตัวอื่นนะครับ
มาตัวใหม่อีกตัวนึงครับ
So watch out and look at the behavior เดี๋ยวเรามาดูพฤติกรรมของเจ้างูทางมะพร้าวกันนะครับ งูทางมะพร้าวเนี่ยเขาเป็นงูที่เคลื่อนไหวรวดเร็วแล้วก็เขามีพฤติกรรมป้องกันตัวเองที่แตกต่างจากงูตัวอื่นนะครับ
ไปไหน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 
ก็คือเมื่อถูกรบกวนเขาสามารถพุ่งสบกัดที่หรือของเราอยู่ตลอด
งูอีก อุ้ย
แต่เขาไม่มีพิษนะครับ ธรรมชาตินะครับ พบเขาอาศัยอยู่ในรู หรือในพื้นที่ราบลุ่มและพื้นที่ทำการเกษตรพบการกระจายทั่วประเทศแล้วก็กินหนูเป็นอาหาร
โอ้ดูมันชูคอโอ้โห นี่จับได้แล้วนี่จับได้แล้ว
จริงๆตัวเขาเองก็เป็นหนึ่งในบัญชีสัตว์ป่าคุ้มครองของไทย แล้วก็ มีประโยชน์ต่อระบบนิเวศ แล้วก็ห่วงโซ่อาหาร แล้วก็พฤติกรรมที่เห็นเนี่ยก็จะแสดงต่อเมื่อถูกรบกวน หรือว่าถูกคุกคามนะครับ
โอ้โห
Alright, thank you for
Thank you.
talking us.
Wow.
งูแสงอาทิตย์นะครับ ได้ชื่อนี้มาจากลักษณะเกล็ดที่สะท้อน
Okay.
ล้อกับทิศแสงเลยนะครับ ก็เห็นเป็นเหลืองทะลุซึ่งก็ ธรรมชาตินะครับ เราจะพบเขาอาศัยอยู่ในรูหรือว่าในโพรง งูเนี่ยเขาไม่สามารถขุดรูหรือว่าโพรงได้ด้วยตัวเองนะครับเขาเจอรูเจอช่องเจอโพรงที่ไหนก็ ไปหลบซ่อนอยู่ในนั้นนะครับบ่อยครั้งที่งูเข้าบ้านเรา
อืม
บ้านเรารกนะครับ ไม่เป็นระเบียบนะครับ งูก็เลยมีที่ซ่อนที่ดีเลยนะครับ จัดการบ้านให้เป็นระเบียบเรียบร้อยงูจะไม่เข้าบ้านเรานะครับ งูแสงอาทิตย์เป็นงูไม่มีพิษนะครับ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเวลาที่เราไปเจองูข้างนอกจะไปจับแบบนี้ไม่ได้นะครับ น้องๆระมัดระวัง เวลาไปเจองูข้างนอกนะครับ เราไม่มีทางรู้เลยงูบางชนิด เราไม่สามารถจำแนกได้ว่ามีพิษหรือว่าไม่มีพิษงูไม่พิษเขาก็อาจจะกัดเราได้
อ๋อครับ อย่าเข้าใกล้ดีกว่าครับงู
ระมัดระวังตัวเองเจองูข้างนอกอย่าไปจับงูแบบนี้โดยเด็ดขาดนะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวเราแล้วก็ตัวงูด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับงูแสงอาทิตย์นะครับ Thank you for
ไปเลย
สำหรับงูหลามบอลตัวนี้นะครับ ก็เป็นงูที่เกิดแล้วก็โตที่นี่ แล้วก็จะเป็นชนิดที่ทุกท่านก็สามารถลงมาถ่ายรูปกับเขาได้นะครับ ถ้าสมมติว่าน้องๆสนใจจะจับงูนะครับ
ถ่ายรูป
ให้แบมือทั้งสองข้างนะครับ จับงูเอาไว้ประคองเอาไว้แบบนี้นะครับ ไม่ไปบีบงูแล้วก็อย่าพยายามไปเล่นบริเวณหัวนะครับ
โอ้โห
ประคองไว้บนฝ่ามือแบบนี้ แล้วก็รับแอลกอฮอล์ก่อนแล้วก็หลังสัมผัสงู ถ้าสนใจก็ลงมาต่อแถวถ่ายรูปตรงนี้ได้เลยนะครับมาเลย
มี
ก็
สามารถไป ถ่ายรูปได้นะครับ
if you want to take a photo with a lovely one, you can come
แต่ ว่า อันนี้ขอบายแล้วกันนะครับเนี่
up here
ย
in the line.